สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูร้านต้นไม้นะคะ ที่บ้านนอกเป็นร้านต้นไม้ของฝรั่ง ดอกไม้ตอนนี้กำลังแบบสวยมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ที่นี่สีสดอะสดแบบ สดมากอะเนี่ย แต่เราก็จะปลูกได้แค่ช่วงหน้าร้อนนะ เพราะว่าหน้าหนาวที่นี่ต้นไม้ดอกไม้ตายหมดนะคะ บางพันธุ์เนี่ยเขาก็จะเกิดใหม่นะ แต่บางพันธุ์เนี่ยต้องซื้อปลูกเองทุกปีนะคะ เยอะมาก ดูดิ มีดาวเรืองด้วยนะ เนี่ยเขาจัดเป็นกระเช้านะคะ อย่างกระเช้านี้นะ เดี๋ยวมีราคาหรือเปล่า ไม่มีราคาติดนะคะ เนี่ยดอกไม้ ตรงนี้ต้นเท่าไหร่เดี๋ยวมาดู นี่ต้นละ5 เหรียญ 499 เนี่ย ขายเป็นต้นนะคะ รู้สึกอันนี้จะเกิดใหม่ทุกปีนะ หน้าหนาวเขาก็จะตายนะคะ แล้วก็หน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาใหม่ นี่อันนี้ก็เป็นใบไม้นะคะ เป็นต้นไม้ประดับเนี่ยมีหลายสีมากนะ เนี่ยเขาขายเป็นกระเช้าจัดเป็นกระเช้าก็มีนะคะ ราคาก็แตกต่างกันออกไป 40-50 เหรียญเลยนะ กระถางแบบนี้ค่ะ ดูดิ สวยมาก สีสดมากเลยนะคะ ดาเลนกับแม่ดูต้นไม้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ประดับเหมือนกันนะ แต่อันนี้จะปลูก มันจะเกิดใหม่ทุกปีนะคะ พันธุ์แต่ละพันธุ์พวกนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าดอกมะลิ เป็นดอกมะลิแบบเป็นรูปดาวนะคะ หอมมาก เนี่ยหอมนะคะ มันจะเลื้อยพุ่มใหญ่มากๆ แล้วก็เกิดใหม่ทุกปีเหมือนกันเนี่ย จริงๆอ่ะควรจะซื้อไปปลูกนะคะ นี่ เยอะแยะเลยเนี่ย ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ ดอกมะลิดาวนะคะ เขาเรียกมะลิดาว เนี่ยค่ะ ต้นละ20 เหรียญเลย เนี่ย ต้นเล็กๆนี่ยัง20 เหรียญเลยนะคะ นี่ต้นละ18 เหรียญ ดอกเขาก็จะประมาณนี้ สวยนะคะ แล้วก็อันนี้นะเป็นต้นไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียก็มีหลายสี สีด่างๆเนี่ยสวยมาก ไฮเดรนเยียสีด่างสวยมากทุกคน โอ้ที่บ้านอ่ะปลูกสีชมพูเข้มนะคะ เนี่ยสีด่างน่ารักมากเลยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นน่ะ เนี่ยค่ะ ก็ต้นไม้นี่กระถางนี้ก็น่ารัก กระถางนี้35เหรียญ เนี่ย35เหรียญ ก็มีผักตอนนี้ผักก็หมดหน้าแล้วนะคะ ปลูกไม่ทันแล้วนะ เขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ
Daddy, look at this one.
โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูต้นไม้ในร้านต้นไม้ของฝรั่งนะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอก แค่นี้ก่อนนะคะ แม่ได้ต้นไม้ต้นอุ้ยต้นกะเพรา My God Thai basil.
That's Thai basil. Now, if I get this, are you supposed to keep the flowers off?
We have to cut it off. Yeah.
When you see them coming, you break it off?
Right. Yeah.
Okay.
Right.
I'm going to get that.
Oh, how much is it? อ๋อ7 บาทเอง ต้นใหญ่มาก แม่บอกว่าแม่จะซื้อ
I love it. I mix it in with my lettuce when I make a salad.
Smell so good, Mom.
And then you get a little bite of it and it
ใบ โหระพาทุกคน
tastes like licorice.
อ๋อ
I love it.
Smell so good. ใบโหระพา ทุกคน
I take the leaves off and eat them.
<laughs> แม่บอกว่าแม่จะซื้อไปปลูกนะคะ
Isn't it gorgeous in here? Look
Right.
at how dark.
This is your favorite color, Mom.
Isn't that pretty?
Yeah. So pretty.
Yeah.
แม่ชอบสีประมาณนี้นะ สีออกแดงๆนะคะ
Oh my goodness.
เนี่ยดอกไม้เยอะมาก
Look at these.
That's your favorite one. It's big bushes.
Oh my goodness.
อันนี้ก็แม่ชอบเหมือนกันนะ แม่ชอบสีโทนประมาณนี้
That's Jan's color. She likes
อือฮะแล้วก็พี่
things in that color.
สาวชอบสีนี้นะ แม่บอก ตายแล้วแม่ไปได้ต้นโหระพามาแบบถูกมากนะคะ ดูดิ
Huh?
It's so cheap.
What?
Only $7.
Yeah.
Yeah, it's so cheap. แม่จะซื้อแล้ว พอดีว่าปีนี้เราปลูกแล้วนะ ที่บ้านมีประมาณเราเพาะเมล็ดไว้นะคะ ปีนี้ได้ประมาณ5ต้นนะ โอเคค่ะ อุ้ยมีมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศ
Butterfly.
ทุกคนดูดิ มะเขือเทศ มันจะหมดหน้าแล้วไง เนี่ย ดูดิ มันจะหมดหน้าแล้วนะคะ ก็ถ้าขายไม่ได้ก็คือไม่มีคนซื้อไปนี่เขาก็คงจะต้องแจกนะคะ คงแจกฟรี โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาดูต้นไม้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Chalitaบ๊ายบายก่อนลูก
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
Gary,
อ๋อ
look at that coleus that's rust.
สรุป ว่าได้ใบโหระพานะ
The one behind it is so purple it looks black.
คะอีกหนึ่ง สายพันธุ์ ต้นละ7เหรียญเหมือนกัน ตายแล้ว กอใหญ่มากเลย7เหรียญ
Now I have to have a leaf of this to get that bad taste out of my mouth.
แม่ได้ต้นหนึ่ง เราได้ต้นหนึ่งโอเค ทุกคนที่ฟาร์มนี้มีขาย oyster ด้วยนะ ดูดิ แบบสดๆเลยนะคะ oyster ราคาถุงละ10เหรียญ300 แล้วก็มีหอยด้วย เนี่ย ถุงใหญ่มาก 10เหรียญเอง ตรงนี้นะคะเป็นซอส salsa sauce เป็น dipping sauce ของเม็กซิกันนะ เมื่อวานกินของยี่ห้อเนี้ย อร่อยมาก อันนี้เป็น homemade นะคะ นี่ให้ดาเลนเอามากระปุกหนึ่ง นี่นะคะ มีขายลูกพีชด้วยนะคะ เขาเก็บสดๆมาขายเลย พาวลาเหรียญ89นะ มีหลายสายพันธุ์นะ นี่อันนี้พาว อันนี้เป็น Nectarine หน้าตาเหมือนลูกพีชนะ แต่ว่าเขาเรียกคนละชื่อนะคะ อันนี้เหรียญ49เซนต์มีแตงโมด้วยนะทุกคน นี่แตงโมเขาปลูกเองเหมือนกันนะคะ ใหญ่มาก